กราบสบายดี สบายดีทุกทุกท่านเด้อ สบายดีเช้าวันพุธเนาะ มื้อนี้เป็นเช้าที่แจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะ ก็ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเด้อ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกเนาะ อันหุ้นเลยเนาะ ก็ท่านใดที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หวานใจนำเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้ หวานใจให้วิ่งรูด 6 กับ 9 เด้อ 6 กับ 9 จะเป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็แสดงความยินดีกับแนวทางฮานอยเด้อ เมื่อวานหวานใจให้ฮานอยเมื่อวานหั้นแตกทั้งสี่นอยเลย ทั้งเฉพาะกิจพิเศษ VIP แล้วก็ปกติเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ติดตามช่องคลิปหวยหวานใจเด้อ ก็มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้ หวานใจให้วิ่งรูด 6 กับ 9 เด้อพี่น้องเด้อ ก็มี 61 62 63 64 65 67 แล้วก็ 68 เจาะ 9 ก็มี 91 92 94 95 แล้วก็ 98 เดี๋ยวสิเจาะอันนี้ทวนตัวเลขให้อีกรอบเด้อ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 6 กับ 9 เด้อ แนะนำว่าตัวรูดจะได้ดีกว่าตัวเจาะเด้อพี่น้องเด้อ กะเฮามีทุนน้อย เฮาก็รูดตามทุนน้อยเลยเนาะ เพราะว่าตัวเจาะเฮาก็บ่มั่นใจว่าเฮาสิไปเจาะถืกตัวที่มันตรงๆ หรือบ่เนาะ แต่ฮู้ว่ามันต้องมาแบบเลขนี้เลขนี้หั้นนะ กะเดี๋ยวสิทวนตัวเลขให้อีกรอบเด้อ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 6 กับ 9 เด้อ ก็มี 91 92 93 94 95 96 98 97 แล้วก็ 98 เด้อ ทวนตัวเลขให้อีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ 61 63 62 63 64 65 67 แล้วก็ 68 เจาะ 9 ก็มี 91 92 94 95 96 แล้วก็ 98 เด้อ อ่านไปอ่านมาก็หลงตัวเลขตัวเอง <laughs> ทวนตัวเลขให้อีกรอบเนาะเผื่อ ท่านไหนที่ฟังแล้วงงๆเนาะค่ะ แนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูด6กับ9ก็มี61 62 63 64 65 67แล้วก็68เจาะ9ก็มี91 92 94 95 96 98เด้อท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆรับโชครับทราบรับโชครับทราบตลอดทั้งวัน ทั้งอันหุ้นแรกแล้วก็ไปถึงหุ้น บ่ายเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องหวานใจนำเด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกท่านโชคดี